ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูมีน เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เป็นอย่างไร มีรูปแบบการเขียนแบบไหน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าประโยชน์ของมันนั้นมีอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยเขียนอยู่ในรูปแบบไหนมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเจอจำนวนที่มีค่ามากเลย หรือมีค่าน้อยอย่างเช่นตัวอย่างที่ให้ดูบนจอนะคะ เราเนี่ยอาจจะยากลำบากในการอ่านหรือการเขียน เราก็เลยใช้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยเหลือของเรา ในการเขียนแทนจำนวนเหล่านี้นะคะ เราก็จะเขียนอยู่ในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n โดยที่เงื่อนไขของเรามี สอง ประการก็คือ a ของเราจะมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบและ n ของเราก็เป็นจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ โดยที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าจำนวนเต็มของเรามี สาม แบบด้วยกัน ก็คือจะมีจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และศูนย์นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันว่า ถ้าคุณครูเนี่ยให้เงื่อนไขมาเป็น a ให้ค่า a มา ให้นักเรียนนะคะจับคู่กับเพื่อนแล้วพิจารณาค่า a ทั้งหมด ห้า ตัวของครูว่ามันสอดคล้องกับเงื่อนไขของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือไม่นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้มามีค่า a ดังนี้เลย มี a เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์จุดเก้าแปด แปดจุดสามห้า เก้าจุดเก้าเก้า และ สิบจุดศูนย์หนึ่ง คุณครูจะให้เวลาสัก สอง นาที ให้นักเรียนพิจารณากับเพื่อนนะคะ ว่าสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องค่ะโอเคค่ะนักเรียนได้คำตอบมาแล้วเนาะว่า a ค่าไหนที่สอดคล้องบ้าง อ่ะ เรามาดูพร้อมกันเลย ถ้า a เท่ากับ หนึ่ง สอดคล้องกับเงื่อนไขของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ สอดคล้อง เพราะว่า a ของเราสามารถเป็น หนึ่ง ได้นั่นเอง ตัวถัดมา a เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด ศูนย์จุดเก้าแปด จะไม่สอดคล้อง ถูกต้องกันไหมเอ่ย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า ศูนย์จุดเก้าแปด ของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง นั่นเองต่อมาถ้า a เป็น แปดจุดสามห้า ล่ะ ใช่แล้วค่ะ สอดคล้องนั่นเอง เพราะมีค่ามากกว่าหนึ่งแล้วก็ไม่ถึงสิบด้วยนะคะ ต่อมาเป็น เก้าจุดเก้าเก้า เลย ก็คือสอดคล้องนั่นเอง มีค่าน้อยกว่าสิบ และตัวสุดท้ายค่ะ สิบจุดศูนย์หนึ่ง ไม่สอดคล้อง เพราะว่า สิบจุดศูนย์หนึ่ง นั้นเกินสิบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะพิจารณาค่า A ที่สอดคล้องกันได้แล้วเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดู ว่า ถ้าคุณครูให้เป็นจำนวนสัญกรณ์มาแบบนี้ นักเรียนจะเห็นได้ชัดว่าจำนวนที่มีค่ามากเนี่ยเราจะเขียนสัญกรณ์ได้ในรูปแบบหนึ่ง ถ้าจำนวนที่มีค่าน้อยสัญกรณ์ของเราก็จะมีอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่ง ให้นักเรียนเนี่ยลองพิจารณาร่วมกันสิคะว่า ตรงไหนที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน เงื่อนไขไหนที่มีจำนวนที่ใช้แตกต่างกันอย่างเล็กน้อย ตรงตัว A หรือตรงตัว N นะคะ พอจะเห็นกันแล้วไหมเอ่ย อ่าโอเค สิ่งที่เราเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยค่ะ ก็คือจำนวนที่เป็นเลขชี้กำลังของเรานั่นเองนะคะ ถ้าจำนวนที่มีค่ามากเนี่ย เวลาไปเขียนเป็นรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจำนวนที่เป็นเลขชี้กำลังจะใช้จำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ ส่วนถ้าเราเขียนแทนแสดงจำนวนที่มีค่าน้อยเนี่ยค่ะ เลขชี้กำลังของเราก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน คุณครูจะให้จำนวนที่มีค่ามากมา อย่างเช่นสามตัวอย่างนี้ให้นักเรียนเนี่ยลองทำเป็นรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวข้อแรกนะคะ เรามาลองทำพร้อมกันก่อนเลยเนาะ ก็ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย นะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ หกร้อยยี่สิบสี่คูณหนึ่งร้อย ก่อน เพื่อความง่ายของเรา และเราก็พิจารณา หกร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ หกร้อยยี่สิบสี่ ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ หกจุดสองสี่ คูณสิบ ยกกำลังสองได้ ถามว่าทำไมต้องเขียนเป็น หกจุดสองสี่ คูณสิบ ยกกำลังสองเพราะว่าเราอ่ะต้องการตัวเลขที่สอดคล้องกับเงื่อนไขของ A นั่นเองนะคะ ในรูปแบบของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ และเราก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังสองตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือมาจาก หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสอง และสุดท้ายเราก็ใช้สมบัติการคูณของเลขยกกำลัง ก็คือที่บอกว่าถ้าฐานเหมือนกันแล้วคูณกันอยู่เนี่ย เราสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ก็จะกลายเป็น หกจุดสองสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสี่ นั่นเองนะคะ สำหรับข้อสองและข้อสาม อยากให้นักเรียนเนี่ยลองทำกันเองก่อน ก็ให้เวลาสักประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วกันเนาะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ค่ะ หมดเวลาไปแล้วนะคะ สามสิบ วินาทีของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะคำตอบสำหรับข้อสองและข้อสาม เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะคะ ข้อสอง เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ ก็คือจะกลายเป็น เเจ็ดจุดสองเจ็ด คูณหนึ่งร้อย แล้วคูณด้วย สิบ ยกกำลังสี่นั่นเองนะคะ ก็เราก็มาพิจารณาหนึ่งร้อยก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ สิบ ยกกำลังสองได้นั่นเอง แล้วก็ดังเดิมเลยค่ะ ใช้สมบัติของการคูณเลขยกกำลังก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดสองเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังหกนั่นเองนะคะ ในทำนองเดียวกันข้อสามทำได้เหมือนกันเลยค่ะ ก็ไปอย่างรวดเร็ว คำตอบของเราก็จะได้เป็น สี่จุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลังแปดนั่นเองค่ะ ถูกต้องกันไหมเอ่ย สองข้อนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สองกัน เมื่อสักครู่นะคะ คุณครูให้เป็นจำนวนที่มีค่ามากมา แล้วให้นักเรียนเนี่ยเขียนอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ในทางกลับกันคุณครูจะให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์มานะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยเขียนจำนวนที่อยู่ในรูปจำนวนเต็มเนี่ยให้คุณครูออกมาหน่อย ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สามจุดศูนย์ห้า คูณ สิบ ยกกำลังแปด ให้ลองคิดดูว่าถ้าเป็นจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มปกติเลยเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ ก็เขียนออกมาเลยค่ะ สามจุดศูนย์ห้า ไว้ดังเดิม สิบ ยกกำลังแปดของเราก็มีค่าเป็น หนึ่งร้อย ล้านเนาะ ค่ะ คำตอบของเราก็จะกลายเป็น สามร้อยห้า ล้านนั่นเองค่ะ สำหรับข้อสองก็ใช้วิธีเดียวกันได้เลยค่ะ ก็เขียนออกมาจะได้จำนวนดังที่แสดงที่จอนี้นะคะ แล้วก็คูณเลขออกมาก็จะได้เป็นจำนวนดังนี้นั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าจำนวนเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการเขียนจำนวนออกมาดีกว่าที่จะไปเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆเลย เพื่อลดข้อผิดพลาดของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาเลยถามว่าแล้วมันมีประโยชน์อย่างไรสำหรับเราในการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ออกมา อย่างเช่นถ้าสมมติหนูไปดูค่ามวลของโลกนะคะ ที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้เลย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าประมาณได้ออกมาเป็นค่ามวลดังนี้ตามที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งมีค่ามากเลย ทีนี้ถ้าเราจะมานั่งเขียนอยู่เนี่ยข้อผิดพลาดในการเขียนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ เราก็เลยต้องเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เพื่อง่ายต่อการสื่อสารแล้วก็การอ่านของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ถามว่าทำอย่างไร ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ หาเลยว่าตัวเลขไหนที่จะสอดคล้องกับค่า A ของเรา หนูก็เริ่มเลยว่าจะได้เป็น ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คูณด้วยจำนวนนี้ แต่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ของเราเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับค่า A ในเงื่อนไขนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง กิโลกรัมนั่นเอง แต่ตรงนี้ยังไม่เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเงื่อนไขของเรายังไม่สอดคล้องกับค่า A ที่เราได้เรียนรู้มาเนาะ เราก็ต้องปรับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ให้อยู่ในรูปของเงื่อนไขของ A นั่นเอง ซึ่งก็จะได้เป็น ห้าจุดเก้าเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสอง แล้วคูณด้วย สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังนั่นเองนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ห้าจุดเก้าเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสี่ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ จากคำตอบที่ได้นะคะ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่ามวลของโลกเนี่ยมีประมาณ ห้าจุดเก้าเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสี่ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยทำให้เราอ่านง่ายขึ้น แล้วก็สื่อสารได้ง่ายขึ้นมากกว่าการที่เราจะมาอ่านจำนวนที่มีค่ามากๆแบบนี้นั่นเองนะคะ เมื่อเราเขียนจำนวนที่มีค่ามากให้อยู่ในรูปสัญกรณ์ได้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาลองดูจำนวนที่มีค่าน้อยๆกันบ้างนะคะ ค่าน้อยๆเลยก็อย่างสองตัวอย่างที่ได้ให้ดูตรงนี้เนาะก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด กับ ศูนย์จุดศูนย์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 หกสอง คูณสิบยกกำลังลบสามนะคะซึ่งเราก็เรียนรู้มาแล้วเนาะว่าถ้าเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยเนี่ยในสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ของเราเลขชี้กำลังที่อยู่ตรงตัว n นะคะมันก็จะเป็นจำนวนเต็มลบเนาะ สำหรับข้อแรกเดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันก่อนเลย ค่ะข้อหนึ่งนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะคะเขียนให้อยู่ในรูปของ สี่จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้นั่นเองนะคะเงื่อนไขของเราค่า a สี่จุดเจ็ด เป็นไปได้ไหมเอ่ย แน่นอนว่าเป็นไปได้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วก็เป็น สี่จุดเจ็ด เหมือนเดิมแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ของเรานะคะก็คือสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ หนึ่งส่วน หนึ่งพัน ได้นั่นเองค่ะและเราก็พิจารณาว่า หนึ่งพัน ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสามนะคะจากตรงนี้ก็จะได้ว่าเป็น สี่จุดเจ็ด คูณ หนึ่งส่วนสิบ ยกกำลังสามนั่นเองค่ะซึ่งเราก็สามารถใช้สมบัติของเลขยกกำลังทำให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้เลยก็จะกลายเป็น สี่จุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสามนั่นเองค่ะสำหรับข้อสองนะคะคุณครูจะให้เวลาประมาณ สามสิบ วินาทีให้นักเรียนเนี่ยลองทำด้วยตัวเองกันก่อนเนาะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะคะว่าข้อสองคำตอบของเราที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นเลยหนูจะเห็นได้ชัดเลยว่าสิบยกกำลังลบสามของเราเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะให้เขียนไว้ก่อนก็จะกลายเป็นตัวแรกนะคะจำนวนตัวแรกเนี่ยก็จะเขียนได้อยู่ในรูปของ หกจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้านั่นเองแล้วหนูก็ใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังก็จะได้ออกมาเป็น หกจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบห้าบวกด้วยลบสามนะคะตรงนี้เช็คได้ชัดเลยว่าฐานเหมือนกันแล้วคูณกันอยู่หนูสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยและสุดท้ายของเรานะคะก็จะได้คำตอบออกมาเป็น หกจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดซึ่งอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้สมมุติว่าถ้าหนูอ่านหนังสือเจอในเรื่องของรัศมีนิวเคลียสอะตอมของไฮโดรเจนนะคะก็จะเห็นว่ารัศมีเนี่ยมีค่าน้อยมากๆเลยเพราะว่าอะตอมเนี่ยเล็กมากๆแล้วนี่นิวเคลียสก็จะเล็กลงไปอีกซึ่งในการเขียนเนี่ยก็อาจจะยากลำบากสำหรับเราเนาะเราก็เลยต้องใช้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยในการเขียนจำนวนนี้ออกมาเพื่อให้ง่ายต่อการอ่านและการสื่อสารนั่นเองนะคะก็ เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะความยาวรัศมีก็จะมีจำนวนค่าเป็นเท่านี้เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปดังที่แสดงได้ดังนี้เลยก็มีค่าเล็กมากๆเลยแล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังออกมานะคะนักเรียนก็จะได้ว่าเป็นห้าคูณอยู่กับหนึ่งส่วนด้วยสิบยกกำลังสิบสี่เซนติเมตรนั่นเองนะคะแล้วเราก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นห้าคูณด้วยสิบยกกำลังลบสิบสี่เซนติเมตรนั่นเองนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าเราสามารถเขียนจำนวนน้อยๆแบบนี้ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์สำหรับจำนวนที่มีค่ามากและมีค่าน้อยดังนี้นะคะพอจะเข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วยังไงคุณครูจะให้ทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลองจับคู่กับเพื่อนข้างๆดู แล้วช่วยกันทำใบงานทั้งสองข้อนี้ ซึ่งพอทำแล้วเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยเช็คให้แน่ใจว่าอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วหรือยัง แล้วตรงกับเงื่อนไขของเราไหม แล้วก็ให้ร่วมกันตรวจสอบคำตอบก่อนเนาะ โอเคค่ะ คุณครูจะให้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าสำหรับคำตอบทั้งข้อหนึ่งและข้อสองเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งข้อหนึ่งเนาะนักเรียนก็สามารถหาระยะเวลาที่แสงเนี่ยเดินทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกเนี่ยว่าได้กี่วินาที ซึ่งเราก็จะหาได้จากระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์และโลก ส่วนด้วยความเร็วของแสงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คำนวณออกมาแล้วเนาะก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ศูนย์จุดสี่เก้าเก้าสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม วินาที แต่เมื่อกี้คุณครูย้ำแล้วว่าให้นักเรียนลองเช็คก่อนว่าอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือยัง ซึ่งคำตอบข้อนี้อยู่หรือยังเอ่ย ใช่แล้วก็คือยังไม่อยู่นั่นเอง หนูจะต้องพิจารณาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ตำแหน่ง A ของเราเนี่ยให้อยู่ในรูปของจำนวนที่มีค่าตั้งแต่หนึ่งแต่น้อยกว่าสิบนะคะ ก็พิจารณาใหม่ก็จะได้เป็น สี่จุดเก้าเก้าสาม คูณ หนึ่งส่วนสิบ แล้วคูณด้วย สิบ ยกกำลังสามอีกครั้งหนึ่ง จากจำนวนนี้นะคะก็จะเขียนได้เป็น สี่จุดเก้าเก้าสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง และคูณ สิบ ยกกำลังสาม จากตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราใช้สมบัติเลขยกกำลังตรงที่เป็น หนึ่งส่วนสิบ เนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง ได้นั่นเองค่ะ และเราก็ใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็น สี่จุดเก้าเก้าสาม คูณ สิบ ยกกำลังสอง วินาทีนะคะสำหรับข้อนี้ก็ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้ดังนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นจำนวนที่ไม่ได้มีค่ามากเกินไป เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปคำตอบที่ง่ายๆได้เลย ก็สำหรับข้อนี้ก็จะเขียนให้อยู่เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดสาม วินาทีได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ข้อนี้ผ่านไปเนาะสำหรับข้อสอง ข้อนี้ค่อนข้างง่ายเลย เขาให้มาแล้วว่าเป็น W เท่ากับ เอ็ม จี ค่า M ก็คือมวลนั่นเองนะคะ ส่วน G ก็คือแทนความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเราพอจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็น เก้าจุดแปด นั่นเองค่ะ หนูก็นำค่าที่ได้นะคะ ไปแทนลงในสมการเลย ก็จะได้เป็น W เท่ากับ สาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบหก แล้วคูณด้วย เก้าจุดแปด ที่เป็น G ของเรานั่นเองเนาะ แล้วก็คูณเลขออกมาเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเก้าจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบหก นิวตันนะคะ แต่ต้องเช็คก่อนว่าอันนี้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วหรือยัง ยี่สิบเก้าจุดสี่ ยังไม่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เพราะว่ามีค่าเกิน สิบ นั่นเองนะคะ นักเรียนก็ลองปรับเปลี่ยนอีกเล็กน้อยที่เราเคยทำมาก็จะได้เป็น สองจุดเก้าสี่ คูณ สิบ แล้วคูณด้วย สิบ ยกกำลังลบ สิบหก นั่นเอง แล้วก็ใช้สมบัติอะไรเอ่ย สมบัติการคูณเลขยกกำลังถูกต้องค่ะ ก็จะได้เป็น สองจุดเก้าสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า นิวตันนั่นเองนะคะ ก็สรุปได้โดยง่ายเลยข้อนี้ก็จะกลายเป็นว่าน้ำหนึ่งโมเลกุลของเราเนี่ยก็จะหนัก สองจุดเก้าสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า นิวตันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะใบงานสองข้อนี้พอจะเห็นแนวทางการนำไปใช้ของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะค่ะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายของเรานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มละ สามถึงสี่ คน ค้นคว้าข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับค่ามวลของดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะของเรานั่นเองค่ะแล้วให้นักเรียนเนี่ยนำค่ามวลนะคะที่ได้ออกมาเนี่ยเขียนอยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะเราก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมานำเสนอกันให้อยู่ในรูปของอินโฟกราฟิกนั่นเองค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะมาสรุปความรู้และอภิปรายผลร่วมกันนะคะแล้วก็จะนำผลงานที่ได้เนี่ยไปจัดแสดงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชื่นชมกันต่อไปค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก็เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไปแล้วการเขียนจำนวนที่มีค่ามากหรือมีค่าน้อยให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็พอจะมองเห็นประโยชน์ของมันแล้วเนาะว่าทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านได้ง่ายขึ้นสื่อสารได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะก่อนจะจากกันไปอยากให้นักเรียนได้ลองทบทวนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันก่อนว่าอยู่ในรูปแบบไหนก็คืออยู่ในรูปแบบของ a คูณสิบยกกำลัง n นะคะเงื่อนไขของเรายังพอจำกันได้ไหมเอ่ย a ของเราต้องมีค่าเท่าไหร่คะใช่แล้ว a ของเราจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบนั่นเองค่ะและตัวสุดท้ายของเรา n ที่เป็นเลขชี้กำลังเลขชี้กำลังของเราก็จะเป็นจำนวนเต็มนั่นเองค่ะโดยที่จำนวนเต็มเรามีสามแบบเนาะก็จะมีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์นั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไปแล้วถ้ายังไงอยากให้นักเรียนได้ทดลองทบทวนและนำไปใช้กันในอนาคตต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ